ครับ สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอที่อธิบายเกี่ยวกับการเข้าใช้งานระบบจองห้องประชุมในส่วนของ User นะครับ โดยเมื่อเราเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นปฏิทินนะครับเป็นอันดับแรก และเมื่อเราต้องการทำการจองเนี่ยครับ ก็ให้ทำการเข้าสู่ระบบ โดยก็จะใช้เป็นรหัสนักศึกษานะครับ ก็รหัสนักศึกษาแต่ละคน เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อของผู้ที่ทำการล็อกอินนะครับ แล้วเราก็กดคลิกที่จองห้องประชุมครับผม ก็จะมีรายละเอียดต่างๆครับ เราก็เลือกกรอกไป เช่น เลือกห้องนี้ครับ ก็จะมีรายละเอียด เลือกจองวันที่ 1 ในกรณีนี้นะครับ ก็คือห้องประชุมนะครับ จะมีผู้ใช้งานอยู่แล้วในช่วงเวลาดังกล่าวครับ ก็เลยจะมีขึ้นเตือนขึ้นมา ฉะนั้นเราก็ไปเปลี่ยน เป็น ก็จะมีขึ้นมานะครับ ว่ายืนยันการจองห้อง 42A03 แล้วก็เมื่อทำการจองก็จะมีอีเมลเด้งไปแจ้งเตือนนะครับ จะเป็นข้อความขึ้นเมื่อสักครู่ ก็จะเห็นได้ว่ามีรายการที่เราทำการจองวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ โดยในส่วนของหน้านี้ก็คือหน้าของรายการจองครับผม โดยก็จะมีเจ้ารูปเป็นไอคอนดินสอครับผม เมื่อคลิกเข้าไปก็จะเป็นการแก้ไขข้อมูลการจอง เราอาจจะอยากเปลี่ยนเวลาหรือเปลี่ยนวันที่ทำการจองครับ ก็สามารถกดเข้ามาคลิกแก้ไขได้ที่นี่ครับ แล้วอีกปุ่มหนึ่งก็จะเป็นปุ่มสำหรับยกเลิกครับ ยกเลิกการเข้าใช้งานห้องที่ได้จองไว้ครับ หรือถ้าเกิดเราบังเอิญกดผิดนะครับ ก็กดซ้ำอีกครั้งนึงครับ เพื่อเป็นการเปิดยกเลิกในส่วนของที่เรากดยกเลิกไปเมื่อกี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าของโชว์ห้องประชุมครับผมว่ามีกี่ห้องห้องแต่ละห้องเนี่ยมีชื่ออะไรบ้าง แล้วก็รายละเอียดของแต่ละห้องนั้นๆครับ แล้วก็จะมีในส่วนของหน้าปฏิทินครับ เราสามารถคลิกเพื่อดูรายละเอียดได้ครับว่าช่วงเวลานี้ใครจองชื่อของใครใครมาจองจองห้องอะไร ก็จะสามารถคลิกเข้ามาดูได้ครับ ในส่วนของ User ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับผม